การรักษาสมดุลของระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งการสะสมของคอเลสเตอรอลชนิดเลวและความดันโลหิตสูงสามารถก่อให้เกิดโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตันและโรคหลอดเลือดสมองได้ Katiofin เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบแคปซูล ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลว ลดความดันโลหิตและปรับสมดุลในร่างกาย ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติที่ได้รับการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน Katiofin จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจและลดความเสี่ยงของโรคร้ายแรง หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดคอเลสเตอรอลชนิดเลวและควบคุมความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ Katiofin คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณอย่ารอช้า สั่งซื้อวันนี้เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ ด้วยสรรพคุณและส่วนผสมที่คัดสรรมาอย่างดี Katiofin เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยลดไขมันเลวและความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพโดยรวม ทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรง